คือมาหลายแต่พวกเจ้าพากันมาหยัง <laughs> ที่บ้านพวกเจ้าบ่มีบ่วัดนั่น มาไกลปานนี่ <laughs> ถ้ามาแล้วก็พากันตั้งใจฟังเมื่อฟังแล้วก็เอาไปเฮ็ดนำเด้ จังสิเห็นผลฟังซื่อๆแล้วคิดเอาว่ามีได้ผลเด้ วิธี การ ปฏิบัติธรรมให้ถึงธรรม เฮาเฮาได้ยินแต่ว่าปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมจักเฮ็ดจังใด เออเพราะว่าเจ้าของบ่ใส่ใจเจ้าของที่จริงอ่ะเขาเจ้าก็บอกวิธีเบิดนั่นแหละ มันนั่งจับจุดบ่ถูก บัดนี้สิบอกให้มันเป็นจุดเลย ถ้าเฮาสามารถทำจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ได้หมายถึงว่าให้ทุกคนทรงฌาน จับเอาจุดเดียวเด้ออย่าเอาหลายจุด เพ่งอยู่ในฌานอันใดอันหนึ่งเอาอาการปิติมาเป็นเครื่อง ยืนยันว่าตัวเองเป็นผู้อยู่ในฌานนั่นเองอาการปิติที่บอกว่าจับจุดอุณาโลมนั่นแหละ บางคนก็ขึ้นหัวบางคนก็เข้ากลางสมองบางคนก็อยู่หน้าอก บางคนก็อยู่หน้าท้อง บ่แม่นหน้าทั้งหน้าทั้งนอกหรือทั้งใน เป็นจังซั่นแต่ว่าบัดนี้ มันหลายจุด มันสิค้านอธิบายหลายอย่าง เอาอันเดียวมันได้เอาระหว่างกลางหน้าผากนี่ให้ได้เด้อ วิธีการเพิ่นก็ สอนไปแล้วในหนังสือก็มีผู้ใดได้หนังสือไปแล้วก็ดี หรือว่าผู้อยากมาฝึกอยู่นี่ก็ฝึกเอานำครูฝึก อย่าคำใดเด้อถ้าผู้ใดปองจะไปฝึกนำเล่าเด้ ถ้าปองมีความรู้หลายแล้วอย่าอย่าไปคุยกับเล่าเพราะเล่าบ่มีความรู้เราฝึก คนผู้นั้นก็ต้องฝึกคือกันจังสิจังสิเว้ากันได้ เพิ่นสิเป็นผู้สอนให้ดอก โดยเฉพาะพวกผู้หญิง เว้าดูจุกจุกจิกจิก บอกจังนึงแหละและอันนั้นแหละบอกไปและอันนี้แหละอยู่หั่นโอ้ย เนาะต้องเอาผู้นั้นเว้าเพราะเราใจเย็น <laughs> ต้องเอายายยายคำใดผู้ฝึกเป็นผู้สอนสอนให้ สอนโตต่อโตกับเล่าโลด เบิดทุกคนในหั่นแหละถ้าผู้ใดอยากได้บ่อยากได้ก็สร้าง จังว่าเฮามีจุดให้อยู่แต่เฮาทำจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ในอารมณ์อันเป็นเอกคตารมณ์เอกคตาจิต คือเอา ความคิดของเฮาอยู่ในคำบริกรรมพุทโธ เอ่อนี่คือความคิดเป็นหนึ่งเป็นพุทโธเท่านั้นแล้วเอาอาการปิติมาได้ไว้ในระหว่างกลางหน้าผากตัวนี้สิเป็นตัวที่เฮาเป็นตัวรู้ไว้ทะลุ รู้สึกโตนั่นเอง สติคือความคิด นะคิดถึงหยังมันก็อยู่กับอันนั้น สัพพัญญะคือความรู้สึกตัวตัวนี้เรียกว่าถ้าทุกคนร่วมสติกับสัพพัญญะเป็นหนึ่งได้แล้วเฮาสิฮู้จักวิธีดอกบัดนี้ว่า คำว่า รู้สึกตัวทั่วพร้อมคือหยัง ขอให้ทุกคนพยายามที่เอาตัวนี้ให้มันให้มันคล่องก่อน เอาตัวเนี้ยเอาตัวจิตหนึ่งเพ่งอยู่กับ อารมณ์ที่มันเป็นเอิ้นว่าฌานก็ได้เขาทรงฌานบ่ทันได้แม่นเข้าฌานทรงก่อน ถ้าเข้ามันบ่รู้สึกโตดอกถ้าเข้าแล้วมันเป็นอัปปนาสมาธิเป็นผู้มีสติรู้อยู่ในความเป็นอุเบกขาต่างหากอยู่กับความว่างหาประมาณบ่ได้ หรืออุเบกขานั่นแหละเดียวกัน ให้ทุกคนให้ให้มันได้หลักเอิ้นว่าหลักอยู่ หลักอยู่ของจิตคือความคิดหลักอยู่ของความคิดเพื่อให้มันเข้าถึงใจให้มันเข้าใจบัดนี้ ให้ทุกคนฝึกเอา บ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังมากดอก ว่าตั้งแต่ทุกคนนั่น ท่านั่งบัดนี้เอาเอาทีละท่า <laughs> ท่านั่ง ท่ายืนท่านอน ก็คือว่ามันบ่ได้เคลื่อนไหวร่างกายบ่มีการกระทบกระเทือน ให้ทุกคน หลักใหญ่คือลมหายใจหายใจเข้าพุทหายใจออกโทอยู่อย่างเดียวตอนนี้ จนกว่าว่าอาการปิตินี่เกิดเมื่ออาการปิตินี่เกิดแล้ว ฝึกในการท่านั่งจนชำนาญแล้วที่นี่ก็ท่ายืน ท่ายืนก็บ่ต่างจากท่านั่งท่านอนก็บ่ต่างจากท่านั่ง จุดสำคัญจับจุดให้ดีเด้อคือว่าลมหายใจนี่ กับอาการปิตินี่ให้มันคู่กันส่วนความคิดนั่น อยู่กับคำว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโท อาการปิติเสียวๆในระหว่างสันจมูกจนถึงระหว่างกลางหน้าผาก ในกระดานหน้าผากเขาเองนั่นแหละ ลมเข้าพืชนี่ก็ให้รู้มันสิขึ้นมานี่เองออกรู้เข้ารู้ออกรู้ในหันแหละ บ่ต้องไปเฮ็ดอย่างอื่นเฮ็ดอยู่ซ้ำนั่น เฮ็ดอยู่ซ้ำนั่นให้ชำนาญซะก่อน จนรู้สึกว่าเออ แค่นึกเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้นบัดนี้ เหลือบตาเบิ่งปลายจมูกเจ้าของโดยบ่ต้องไปคิดหยังก็ได้แค่หายใจวุบเข้าเป็นโลดมันสิเป็นโลดทั้งทั้งที่เมื่อนตานี่แหละเมื่อนตาก็เฮ็ดได้หลับตาก็ได้นะ ต้องบอกอย่างละเอียด ทั้งเมื่อนตาทั้งหลับตาเฮ็ดให้มันได้จับจุดให้มันได้ให้มันอยู่แค่นี้ เมื่อคล่อง ในการนั่งการนอนการยืนได้แล้วบัดให้ฝึกเฮ็ดขณะที่เดินไป ฝึกเฮ็ดขณะที่เดินไป คือเพิ่นเดินจงกรมนั่นแหละ พวกเฮาก็บ่แม่นว่าสิไปอยู่ในทางดอกคำว่าเดินจงกรม ความหมายของคำว่าสมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นในความสงบ อันเป็นอารมณ์เดียว แต่ว่ามันสิมีอยู่สามขณะขณิกะสมาธิอุปจารสมาธิและอัปปนาสมาธิ ความสงบมีอยู่สามในระดับนั่นแหละ อยากให้ทุกคนเข้าใจศัพท์นี้ซะก่อน สมาธิ สามระดับขณิกะอุปจาระและอัปปนาส่วนอัปปนานั่นน่ะมันบ่รู้สึกโตดอกเอาไว้ก่อน ให้เอาระหว่างขณิกะกับอุปจาระก่อนขณิกะนี่คือขณะนี้นี่ที่เฮาพยายามหรือทำความสงบให้ถึงแล้วในขณะปัจจุบันนี่เอง แต่ว่าความสงบของเฮามันสิประคองไปถึงที่สุดบ่คือสงบไปตลอดบ่ถ้าสงบชั่วคราวหรือเอิ้นขณิกะ แล้วก็สงบ ยาวขึ้นไปอีก จากห้านาทีเป็นสิบนาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีแล้วเอิ้นเป็นอุปจารสมาธิ ถ้า ว่างอุปจาระได้แล้วเข้าสู่อัปปนาอันนี้สิบ่รู้สึกโตคำว่าอัปปนาสิบ่รู้สึกโตตอนเฮานั่งยืนนอน แต่ว่าสิเป็นผู้มีสติรู้อยู่ในความว่างเปล่าอันหาประมาณไม่ได้เป็นผู้มีสติรู้อยู่ในอุเบกขา คิดทำความเข้าใจกับหลักการเรานำไปปฏิบัตินำไปฝึกนำไปเฮ็ดเอานี่คือความเข้าใจหลักการมันซะก่อนแล้ว สำหรับคนที่ เฮ็ดเป็นแล้วหมายถึงจับจุดอุณาโลมหรือเอาอาการปีติได้แล้ว จับเอาอยู่จุดเดียวบ่ต้องไปเอาหลายจุดดอกเอามองเดียวมันได้ซะก่อนถ้าเอาหลายจุดมันหลายใจมันบ่เป็นเอกัคคตาจิต มันบ่เป็นหนึ่งจิตบ่เป็นหนึ่งมันบ่เพ่งอยู่มองเดียว ให้เอามองเดียวนี่ละ เน้นเอามองเดียวซะบาดนี้ จะถามแล้วตรงนั้นแหละแล้วตรงนี้แหละมันหลายตรงหลายมันสึก มันสับสนตัวเอง เอาเฉพาะกลางหน้าผากเด้อไผก็ดี จังสั้นทีนี้เฮาฝึกย่าง เออย่างไปย่างมานี่บ่ต้องจับลมในขณะที่เดินนี่บ่ต้องจับบ่ต้องจับลมมันจับลมบ่ได้ในขณะที่ย่างไปนั่นน่ะแต่ว่าให้ สติเฮาคิดถึงคำว่าพุทโธ ก้าวขวาพุทก้าวซ้ายโธ แต่ว่าอาการปีตินี่ให้มีคือเก่าให้มีอยู่จังสั้น และเมื่อความสงบเอิ้นว่าคณิกะเกิดขึ้นแล้วนี่อุปจาระนี่จะมีสิ่งที่อุบัติขึ้นเป็นเครื่องเป็นอุปสรรคคำว่าอุปสรรคแปลว่า เครื่องทดสอบในความสงบหรือความตั้งมั่นในความสงบของตัวเอง อุปสรรคคือหยังอุปสรรคคือการเห็น การเห็นนั่นเห็นนี่ แต่ว่าถ้าเห็นแล้วเฮาบ่คิดออกให้มันตั้งมั่นอยู่ในจุดนี้จึงเอาจุดอุณาโลมนั้นมาเป็นสัพพัญญาในความรู้สึกตัวว่าเจ้าของบ่คิดออก เอาตัวนี้บ่คิดออก นี่เว้าลัดๆเอาเป็นธรรมดาคนฝึกใหม่ก็ต้องคิด คิดเวลาเฮาหูยินเสียงนั่นคุกคุกคักคัก เสียงแตกตุ้มๆต่ำๆทั้งนั้นทั้งนี้ ธรรมดาแล้วเฮาสิหันไปให้ไปใส่ใจตัวอื่น ซึ่งบ่ได้ใส่ใจตัวนี้ ตัว นี่แหละตัวจุดอุณาโลมนี่แหละ นั่นเป็นธรรมดาที่คนฝึกใหม่บ่ทันได้เข้าใจ เอ่อทีนี้มันตุ่มตั้มอยู่ทั้งนั้นทั้งนี้เฮาสิคิดออกไปปุ๊บให้รีบดึงขึ้นมา รีบดึงความคิดมาอยู่ในคำพุทโธนั่นแหละเอ่อกับให้รู้สึกตัวว่าเออ สัพพัญญาหรืออาการปิตินี่ยังเกิดนิ่มๆนวลๆ บืบๆอยู่ในระหว่างกลางคิ้วระหว่างกลางหน้าผากของเองนั่นแหละ ให้รู้เข้ามาจังซี่นี่คือการได้ยินแม้นการเห็นคือกันเห็นต่างๆนานาเห็นหมากัดกันเห็นคนด่ากันฮ้ายกันเห็นคนคุยกันอันนั้นอันนี้ก็แล้วแต่ เออตามพระราเวลาเฮ้ยเขาบอกกันเรื่องใดวะเออให้รีบดึงสติขึ้นมาอยู่กับตัวเองให้ได้ ดึงขึ้นมาอย่าเอาสติไปคิดถึงผู้นั้นให้เอามาอยู่ในที่แต่ตอนนี้เขากำลังเฮ็ดหยังเอออยู่ อยู่ในอาการปิตินี่ให้ได้ ยืนเดินเดินหรือว่าการได้ยินได้ยินได้ฟังได้กลิ่นก็คือกัน ได้กลิ่นหยังเหม็นหยังนอนี่ก็บ่ต้องไปคิดมันออกให้อยู่นี่ นี่เป็นหลักเลยให้เอาหลักเดียวนี่ เหม็นหยังนอก็บ่ต้องว่าหรือมีอาการอย่างอื่นเกิดขึ้นในทางร่างกาย คือการขนลุกบัดนี้อาการขนลุกขนหัวลุกวูว่าขนคิงลุกขึ้นกระซางให้รู้สึกอยู่ซื่อๆบ่ต้องไปคิดออกว่าแม่นหยังหลายคนคิดไปมั่วตัวผีบ่เนี่ยตัวแรกหนึ่งสั้นคือเป็นแนวนี้เนาะแล้วก็อยากหาเหตุผลมัน สงสัยในสิ่งเหล่านั้นเหล่านั้น มันเลยออกจากความตั้งมั่นในความสงบแล้ว มันออกจากความตั้งมั่นในอารมณ์เดียวแล้วมันไปมันไปส่งความคิดไปหมู่อื่นมันเลยเป็นสองความคิดสามความคิดไป เป็นจังสั้น ฉะนั้นให้ตั้งมั่นอยู่แค่นี้แหละเฮาเฮ็ดอยู่แค่นี้แหละ เออบ่บ่แม่นคิดเอาสิได้เด้ต้องเฮ็ดเอา ถ้าผู้ใดเฮ็ดเอาเราผู้นั้นสิรู้จักดอก ประคองความรู้สึกอันเป็นอาการปิตินิ่มนวลอยู่ระหว่างกลางหน้าผาก ประคองความคิดของให้อยู่ในความพุทโธไว้เป็นหยังคือให้พุทโธ เออเพราะว่าเฮาไปหันไปหนีมานี่เฮาป้องกัน ให้มันเกิดความเคยชินในการคิดในสิ่งเดียวอย่าไปคิดหลายสิ่ง ไปคิดหลายอื่นหลายอย่างจากตาเห็นจากหูได้ยินจากหูดังได้กลิ่น เออจากการสัมผัสรู้สึกนั่นนี่นะ ก็เลยฝึกให้ตัวเองเนี่ยเกิดความเคยชินตั้งมั่นอยู่ในนี่ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวนั่น นี่คือ มืนตาก็ได้ หลับตาก็ได้เด้อทั้งเบิดนี่รวมแล้วทั้งเบิดนี่คำว่าสมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่น จิตตั้งมั่นในความสงบที่มันบ่สงบเพราะว่ามันคิดออกไปจากสิ่งที่ได้ยินได้เห็น มันคิดออกไป ไปหาเหตุผลมันไปวิจัยวิจารณ์มันไปหาความตัดสินกับมัน ที่นี่บ่ต้องไปสนถ้าเฮา ตั้งใจปฏิบัติแล้วนั่นอย่าไปอย่าไปสนใจคิดเข้ามา ให้สนใจยุทธภาวะนี้ สติ กับสัพพัญญะให้มันร่วมกันเป็นหนึ่งให้ได้ สัพพัญญะคือรู้สึกตัวนี่เอาเอาเอาอาการปิติมาเป็นตัวรู้สึกตัวเอาสติคือคำนึกเนี่ยเป็นนึกพุทโธอย่างเดียวเลื่อนว่าสติสัมปชัญญะนี่ร่วมกันเป็นหนึ่งให้มันได้ถ้ามันได้แล้ว เวลามันสิคิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้พยายามข่มไว้ ที่แรกมันก็คิดไปก่อนแวบไปก็ดึงขึ้นมานี่แวบไปดึงขึ้นมานี่เกิดความเคยชินแล้วเฮาสิ เฮาสิเข้าใจคำว่าสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าได้ดมกลิ่นดอกนาเฮาสิรู้ของมันเพราะว่าเฮา เฮาเฮาบ่คิดออกไปเฮาชินในการในการอยู่จุดเดียวนี้แล้วสิรู้ดอกนาแต่ละคนว่าการละกิเลสละจังใดละในขณะที่เจ้าของควบคุม ควบคุมอาการปิตินี่ไว้ หรือพุทโธไว้นี่มันละในตอนนั้นล่ะละในตอนขณะที่ปฏิบัติธรรมนั่นแหละ ปฏิบัติที่กำลังเฮ็ดอยู่นี่เองกำลังควบคุมความคิดและความรู้สึกของเจ้าของอยู่นี่เองนี่ละละอยู่ทั้งสั้นแล้ว ละนี่บ่แม่นไปคิดเอาว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้บ่ต้องไปวิจัยวิจารณ์อีหยังดอกละ ในขณะนั้นล่ะละแล้ว เออ เรียกว่าข่มก็ได้ละก็ได้ละในตอนนั้นแหละแต่คิดเรื่องอื่นเข้ามายามใดกิเลสก็ไหลเข้ามายามนั้น เออคือเฮาปิด ท่อน้ำนั่นแหละ ปิดท่อน้ำ ถ้าเฮาปิดท่อน้ำไว้น้ำมันก็บ่ไหลเข้ามาได้คือความคิดอันอื่นความสงสัยอันอื่นความกังวลเร่าร้อนในความพอใจและบ่พอใจอันอื่นก็บ่เข้ามา ถ้าเฮาไปเปิดยามใดมันก็ไหลเข้ามา นั่นแหละบ่ได้ต่างกัน การละการข่มกิเลสก็เฮ็ดจังซี่แหละเฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยไปเรื่อยไปแล้วเฮาสิเกิดความเคยชินแล้วเฮาสิเห็น ความคิด ที่เกิดเกิดคิดขึ้นเองโดยบ่มีอารมณ์ความรู้สึกกับกับสิ่งที่มันคิดมันผุดตามธรรมดาแล้วความคิดมันเกิดได้อยู่เสมอนั่นแหละ เกิดได้ตลอดแต่ว่าไม่มีอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจหรือไม่พอใจในความคิดที่มันเกิด จากตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นกายสัมผัสกระทบกระทั่ง นี่แหละคือจุดหมายของเฮาคือการ สิละละละแบบนี้จุดหมายคือการละกิเลสหรือข่มกิเลสข่มไปข่มมาเดี๋ยวมันก็ละของมันมันก็คลายของมันจางคลายของมันเอง นี่ประเภทว่า ทั้งทั้งทั้งกลางคืนหรือกลางวันก็สร้างที่ที่เฮาเห็นอยู่ได้ยินอยู่ฟังอยู่นั่นนี่อยู่ สำหรับบัดนี้ผู้เพิ่นเข้าไปปฏิบัติกลางคืน ที่ไปอยู่ตามถ้ำตามผาตามป่ามันสิมีลึกลับยิ่งกว่านี้อีก สำหรับผู้ที่ ไปกลางคืนบัดนี้ มันสิมีสิ่งที่ลึกลับกว่านั้นอีกที่มาเป็นอุปสรรคหรืออุปจาระเนี่ย สมาธิในคณิกะนี่ตั้งมั่นดีแล้วอยู่ในจุดอุณาโลมดีแล้ว พุทโธดีแล้วเนี่ยเป็นอันหนึ่งเดียวกันได้แล้ว บัดนี้อุปสรรคอันอื่นที่นอกเหนือการตาเห็นโดยตาธรรมดาเฮาหูได้ยินหูธรรมดาเฮาได้ยินมันสิมีลึกลับกว่านั้นอีก คำว่าอุปสรรคหรืออุปจาระนี่เครื่องขวาง พวกนี้เครื่องขวางหรือเครื่องทดสอบ อารมณ์ของเฮาว่าเฮาสิคิดออกไปบ่อันนี้ อย่างเช่นว่าแม้ขนาดว่าเฮานั่งสมาธิบัดนี้เอาเอา ทำความสงบอยู่ในท่านั่ง ข้างหลังเฮาก็สามารถเห็นได้นี่แหละเอิ้นเอิ้นว่า เอิ้นว่ารู้ละรู้รู้ทางตาละบัดนี้ แม่นคนย่างมาข้างหลังก็เห็นได้ แต่ว่า ถ้าเฮานิ่งพอเฮาเฮาบ่ออกจากอาการปิตินี่เฮาบ่ออกจาก ลมนี่คำภาวนานี่ อ่าถ้าบ่ออกแล้วมันก็เห็นอยู่คือเก่าของมันนั่นแหละเพียงแต่ว่าเฮาบ่ออกไปคิดไปสงสัย ส่วนมากเริ่มต้นแรกมันก็จะเมื่อนตาขึ้นเหลียวเบิ่งข้างหลังนะ ข้างหลังก็เห็นเด้เป็นคน ส่องไฟฉายมาคือครูบาเฉย ครูบาเฉยนี่เห็นข้างหลัง เออว่าสิบ่คิดละกูก็ว่าเออแต่ว่า ความหวาดหวั่นความย่านมันยังมีอยู่ก็เลยก็เลยหันไปเบิ่งซ้ำนั่น นี่เป็นดูแล้ว เออว่ามันสิบเทื่อเราบอกตั้งแต่ว่าเนี่ยบอกว่าอย่าเบิ่งอย่าเบิ่ง เออมันบ่เป็นของจริงมันเห็นจริงแต่ว่าตัวนั้นมันบ่จริงดอกนั่นแหละเป็นอุปสรรค ขัดขวางในการออกจากสมาธิของของเอง เรื่องของครูบาเฉยดู เดี๋ยวก็ว่า คน สองคนแย่งแย่งไฟมานี่ย่างผ่านเพิ่นนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นหันหลังให้เด้แต่ว่ามันคือเห็นเห็นชัดเจนมาก เกิดความสงสัยหันไปเบิ่งซ้ำนั่นยังว่าโอ้ยฝ่ามือใส่กกหูจากบาดซะบ่คือว่าเข้าใจยังแต่นอนนะก็ยังว่าสักแต่ว่าเห็น เออ เสียงก็คือกันคือว่าสักแต่ว่าได้ยิน สิเป็นเสียงไห้เสียงห้องเสียงโหยหวนยังก็ตามเสียงคนเว้ากันพุ่มพำพุ่มพำสองคนสามคนก็ตามเสียงนักรบเสียงมาวิ่งเสียงสร้างห้อง ยังก็สร้าง คุ้มอยู่ในนี่อย่างเดียวคุ้มอยู่ในหูดังนี่เออหายใจเข้าหายใจออกอยู่นี่แหละกับอาการปิติให้อยู่แค่นี้รู้แค่นี้ เออเฮาสิคอยซึมซาบในการเคยชินในการได้ยินได้ฟังได้เห็นดอกนาเออนั่นแหละข่มกิเลสละกิเลสกันละแบบนี้แค่อยู่แค่นี้ เออถ้าเฮาคิดออกไปเฮาสิเกิดความหวาดหวั่นขึ้นมาเลยกลัวย่านขึ้นมาทันทีเลยเนี่ยแสดงว่านั่นแหละเป็นความรู้สึกที่บ่พอใจแล้วนี่แสดงว่าควบคุมบ่ได้ นี่เป็นธรรมดาของใหม่บ่ซั่นสิไล่ขึ้นภูเขาดูอ่ะขึ้นไปขึ้นไปถ้าบ่ไปประสบด้วยตัวเองมันบ่รู้ดอกมาคิดเอาอยู่ดี อ่าคิดแล้วก็เปรียบเทียบอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นบ่มีทางคิดกับคิดก็เป็นบ้าจังก็นี่เป็นจังซั่น ฉะนั้นต้องหาวิธีหยุดความคิดโดยการคิดอยู่ในจุดเดียวอารมณ์เดียวคือพุทโธหรือว่าอาการปิติที่เกิดขึ้นระหว่างนี้อายุเฮ็ดอยู่แค่นี้ เออ มันก็ต้องใช้เวลาแน่บ่บ่แม่นว่าสิเฮ็ดเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้ จนเกิดความเคยชินในการบ่สนใจในสิ่งที่เห็น มันบ่มันบ่แม่นแต่เห็น คนยังไปยังมาเห็นแสงสว่างเห็นพระพุทธเจ้าเห็นพระสงฆ์เห็น พวกผีพวกเปรตพวกอสุรกายต่างๆนานาสารพัดที่สิเห็นถ้าเฮาควบคุมของเฮาอยู่ในอารมณ์เดียวได้สิ่งนั้นเฮ็ดหยังเฮาบ่ได้ที่มันเฮ็ดได้ก็เพราะว่าความคิดของเฮาเข้ามาทำลายเจ้าของเองต่างหากล่ะทำลายความสงบตั้งมั่น ทำลายความตั้งมั่นทำลายความสงบในในในตัวเองนั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นขึ้นอยู่กับเจ้าของเด้บ่ได้ขึ้นอยู่กับผู้อื่น เออ บางที่ก็เป็นแสงสว่างที่ลอย ระหว่าง เหนือกกไม้ปลายกกไม้กลางกกไม้ก็แล้วแต่เห็นหุงได้อีหลีนี่ อ่าเห็นหุงจริงๆแล้วมันสิเป็นลอยมันสิสว่างเหลียวเห็นเบิดทีบนั่นแหละ ถ้าว่าเห็นก็คือสักแต่ว่าได้บ่แค่เห็นได้บ่โดยโดยบ่ต้องไปคิดว่าเฮ้ยแสงหยังวะอันนั้นบ่อันนี้บ่ก็บ่ต้องนะนี่คือต้องสิ่งที่เฮาต้องควบคุมที่สุดคือสติเฮาเองนั่นแหละอย่าเอาอย่าเอาไปคิดกับสิ่งที่เห็นแสงสีเสียงแสงนั่นสีนี่มันสิหลอกลวงไปเรื่อยดอกแนวมันนี่ เออบัดนี้ก็เห็นงูงูใหญ่ เบิ่งขึ้นมาจังซี่เออถ้าไปคิดให้ค่ากับมันหรือว่า นั่นกับมันก็ย่านโลดแล้วสั่นดาวๆเข้าโลดแล้วบางคนก็หนีแล่นออกจากกฎก็มีแล่นออกจากทางจงกรมก็มีแล้วแต่ มันเป็นได้หลายอย่างได้อันสิ่งเหล่านี้นั่นนะ ความอัศจรรย์ของนักปฏิบัติผู้ปฏิบัติผู้ไปรู้ไปเห็นผู้เฮ็ดเอานั่นแหละสิฮู้เอาเอง เป็นตะของเองยืนอยู่ห่างกันแขนนึงนี่เออ งงเด้อเนี่ยเอ้ามันหยังว่าได้บัดนี้ เดี๋ยวเบิ่งเจ้าของก็เหลียวนี่ออกจากความสงบแล้วออกจากความตั้งมั่นแล้วเด้อเดี๋ยวเบิ่งเจ้าของเอ้าอันนี้ก็กูอันนั้นก็กูเด้มันจะไปจังซั่นเด้ แท้ที่จริงอันไหนเฮ็ดคือบ่มีหยังเกิดขึ้นโลด คนสองคนสิมาย่างซ้นกันได้จังใดย่างพาแมงไปโลดถ้าผู้ย่างเดินจงกรม ย่างไปโลดเฮ็ดจังซั่นเฮาต้องการความสงบซะก่อน แล้วหลายๆอย่างมันสิมาประมวลกันลงมาเองดอกว่า เออการเห็นความคิดนี่เห็นแบบใดโดยที่เฮาบ่เข้าไปเป็นผู้คิด ผู้คิดคือผู้มีอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจ ผู้บ่คิดคือเห็นซื่อๆทั้งๆที่นั่นแหละเห็นซื่อๆได้ยินซื่อๆนี่น่า นั่นแหละการละการตัดมันก็ตัดแบบนั้นละแบบนั้นให้ทุกคนมีหลักน่ะเฮ็ดเอาอันเดียว อย่าไปแล่นฟุ้งซ่านหาผู้นั้นผู้นี้หลายมันอยู่ในเฮา พระอรหันต์อยู่ในเฮาบ่ได้อยู่นำผู้อื่น เออเฮาบ่ได้ฮู้จักดอกว่าเขาเจ้าบรรลุหรือบ่บรรลุมีแต่ปากเว้าซาลือกันไปซื่อๆ นะฉะนั้นถ้าอยากเห็นน่ะให้หันเข้ามาเบิ่ง จิตกับกายของเจ้าของเอง จิตคือความคิดให้มันตั้งมั่นอยู่ในคำบริกรรมพุทโธไว้ตัวเดียว เออกายก็คือเอาความรู้สึกนี่มาไว้ดี เออบ่แม่นว่ามาเบิดเบิ่งทั้งแข้งทั้งขานิ้วตีนนิ้วมือเด้ เอาหม้องนี้นี่รวมให้แล้วรวมรวมเบิดทุกอย่างรวมหลักสูตรให้แล้ว วิธีละกิเลสตัดกิเลสเฮ็ดจังใดเป็นเฮ็ดจังซี่แหละเฮ็ดเอาเอง อยู่ที่เฮาบ่แม่นเพิ่นเฮ็ดให้ บุญแปลว่าหยังบุญแปลว่าความสงบเย็นในใจเจ้าของเด้อ บุญบ่แม่นพิธีที่ต้องถวายกฐินผ้าป่ามีเงินแสนเงินล้าน บุญบ่แม่นแบบนั้นบุญคือความสงบในเจ้าของเองอันนั้นเป็นทานแต่ว่าทานพวกเจ้าสิทานเป็นบุญบ่เท่านั้นแหละ เออทานส่วนมากมันทานเพื่อการเพิ่มทุกข์บ่แม่นดับทุกข์ทานเพิ่มทุกข์ทานเราขอ เอาสิ่งเหล่านี้เอาน้ำแพ็คหนึ่งเอาเงินสองร้อยสามร้อยเงินพันหนึ่งหมื่นหนึ่งก็ว่าตามมาแลกเงินหลายหลายล้าน ขอขับผู้ขาถือหวยถือลอตเตอรี่ถือแจ็คพอตว่าไปเลื่อนว่าท่านเพิ่มทุกข์ถ้าท่านดับทุกข์แล้วคือท่านไปแล้วให้ไปแล้วจบไปเลยบ่ต้องไปอีหยังอีกแต่ว่าบุญคือความสงบเย็นและเป็นประโยชน์ก็คือให้ อุทิศบุญนั่นเอง ขอผล บุญอันเกิดจากการให้ทานข้าพเจ้านี้จงถึงแด่ มารดาบิดาข้าพเจ้าเจ้ากรรมนายเวรหรือเจาะจงลงไปกับบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งที่เฮาต้องการทำ ที่เฮาต้องการอุทิศให้เข้าใจว่าล่ะอุทิศนี่แปลว่าให้นั่นแหละให้ทั้งใจให้ทั้งนึก ยิ่งถ้าเฮาเห็น จำรูปร่างหน้าตาของเขาได้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่ย่าตายาย เออขอบุญอันเกิดจากการให้ทานข้าเจ้านี้จงถึงแด่คุณย่ากอคุณลุงขอก็ว่าไปนี่เน้นเอิ้นว่าเฉพาะเจาะจงจำเพาะอันนี้เจาะจงลงไปแต่เฮาสิให้ร่วมๆกับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกหมู่เหล่าบรรดามีบุญอันเกิดจากการให้ทานบุญนี่คือความสงบต้องทำความเข้าใจให้ดีซะก่อนเด้อพวกเฮาได้ยินได้ฟังมามากบ่มีผู้ใดเว้าแบบนี้ ได้ยินได้ฟังมามากทำบุญแล้วขอนั่นขอนี่อธิษฐานเอาเด้อพวกเจ้าสิได้เกิดไป อยู่สวรรค์เป็น สิได้เป็นเทพเทวดาอินทร์พรหมมีบริวารหลายตายสัตว์ใดก็สิได้ลงกลับมากินบุญเก่านี่แหละถ้าพวกเจ้าไปเฮ็ดไว้พวกเจ้าก็ทุกข์พวกเจ้าสิยินจังซี่แต่ว่าข้อยเฮ็ดนี่ทานเพื่อพระนิพพานเลยดับเลย เออแต่ว่าอุทิศบุญ ทานดับทุกข์อย่าทานเพิ่มทุกข์ เออนั่นแหละหลายๆอย่างที่ หลายๆคนที่บ่ค่อยได้ยินเพราะว่าเฮายินมาแต่เกิดเรื่องถือผีสางนางไม้เทวดาเรื่องทานแล้วก็ขอขอนั่นขอนี่ เป็นจังซั่นอธิษฐานบารมีอธิษฐานบารมีว่าตั้งใจมุ่งมั่นสู่จุดหมาย มุ่งมั่นใส่ใส่จุดหมายเดียวคือพระนิพพานนั่นแหละ บ่ต้องไปอีหยังมันดอกถ้ามันบ่ถึงสิ่งที่เฮาทานไว้มันก็ตกค้างมาเป็นของเฮาคือเก่ามันสิไปไสมันเกิดจากเฮาเหตุของเฮาเฮ็ดไว้ดีแล้วผลก็เป็นของเฮาคือเก่ามันบ่เบิดดอกอันที่อุทิศไปนั่นน่ะ และเบื้องต้นบ่เข้าใจสิบ่เข้าใจระวังท่ามกลางและที่สุด ทำความเข้าใจเบื้องต้นให้ดี บัดนี้เฮาเน้นสมาธิเฮาเน้นอยู่แล้วอันเรื่องนี้ เน้นนี่แหละจิตตั้งมั่น ทรงฌานหรืออารมณ์อันเป็นกุศล อ่าจะเป็นหยังคือให้ภาวนาพุทโธเพราะว่าบ่ให้ไปคิดถึงบาปคิดถึงเรื่องความสั่งผู้นั้นสั่งผู้นี้ สั่งคนสั่งหมา สั่งอากาศ แม่นเบิดนั่นแหละนะสั่งฮอดดินฟ้าอากาศสั่งฮอดฝนมีเบิด แม่นบ่เอาพวกเจ้าว่า ตกแมงยังกระดอกกระเดียแท้นั่นนั่นอารมณ์บ่พอใจสั่งฝนแต่ว่าฮ้อนฮ้อนแมงยังคักแท้กูจะไปทุบทำลายดวงอาทิตย์ถิ่มซะบ่พุ่นน่ะมันออกนอกโลกไปแล้วเห็นบ่จังซั่นก็เลยให้เอาคำบริกรรมพุทโธไว้พุทโธเป็นพุทธานุสตินั่นเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วพุทโธเป็นทั้งศีลอยู่ในหันเป็นทั้งทานอยู่ในหันเป็นทั้งสมาธิอยู่ในหันสงบเย็นอยู่ในหันดับอยู่ในหัน มันเป็นศีลแบบใด เฮาบ่มีจิตเจตนาในการจะไปฆ่าคนดอกบ่ไปลักไผดอกบ่ไปประพฤติผิดในกามกับไผดอกตอนที่เฮาพุทโธอยู่ในนั้น เฮาบ่ได้ไปขีดตัวให้ผู้ใดเสียชีวิตทรัพย์สินเฮาบ่ได้กินเหล้าเมายาหรือว่าสนับสนุนผู้อื่นกินดอกพุทโธจึงเป็นศีลอยู่ในหันพุทโธจึงเป็นมหาทานใหญ่อยู่ในหันมหาทานใหญ่คือบ่ฆ่าไผนั่นแหละมหาทานใหญ่น่ะสมาธิความจิตตั้งมั่นก็ตั้งมั่นแล้วปัญญาก็มีอยู่ในหันนั่นเองดับทุกข์ปัญญานั่นน่ะ จังซั่นพอเข้าใจแล้วอ่ะ เอาพอ
สาธุ